สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจานโปรดจะพามาทำเมนูปลาหมอตะกรับทอดกระเทียมค่ะ เป็นเมนูที่เราทำทานเองนะคะ พ่อบ้านไปตกปลามาได้นะคะ แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ปลาหมอตะกรับนะคะ ตัวไม่ใหญ่มากเพราะว่าพ่อบ้านเขาไปตกมาได้1ตัวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสดมากๆค่ะ เราเอามาซับให้แห้งก่อนนะคะ เอาทิชชู่อเนกประสงค์ซับหรือว่าเอาผ้าซับก็ได้ค่ะให้แห้ง แล้วก็มีกระเทียมค่ะ กระเทียม เอาไปตำพอให้หยาบๆอย่างนี้นะคะ เอา เปลือกมันด้วยนะคะ จะได้หอม เกลือค่ะ เกลือไว้สำหรับโรยปลานะคะ เวลาจะทอด แล้วก็เครื่องทำน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีกระเทียม น้ำปลา พริกขี้หนูสวนนะคะ มะนาว น้ำตาลค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราปรุงแล้วก็ชิมไปด้วยนะคะ เราปรุงตามที่เราชอบนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ เริ่มด้วยเราบั้งปลาก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็โรยเกลือลงไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปทอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมก่อนนะคะ ใช้น้ำมัน วันนี้ใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ อันนี้เราเช็คดูนะคะ มีไฟขึ้นนะคะ เป็นฟองๆ เดือดๆ แสดงว่า ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอากระเทียมใส่ลงไปเลยนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ พอเริ่มเหลืองแล้วนะคะ อีกนิดนึงก็จะใช้ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ความร้อนเขายังอยู่เขาจะเหลืองอีกนะคะ เราปิดไฟเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมนะคะ เราก็กรองเอาแต่กระเทียม เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำมันอันนี้มันจะได้ปลาที่ทอดจะได้หอมนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปทอดเลยค่ะ ทอดไฟกลางนะคะ เรามาทำน้ำจิ้มปลากันนะคะ ใช้กระเทียมนะคะ ประมาณครึ่งหัว ก็ใส่กระเทียมแหลกแล้วนะคะ แล้วใส่พริกลงไปค่ะ เราก็แหลกประมาณนี้พอนะคะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ มะนาวประมาณ 3 ช้อนชา น้ำปลาก็ 3 ช้อนชาเท่ากันเลยนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ จะเอาแบบข้นๆนะคะ ขาดเค็มอีกนิดนึงนะคะ เปรี้ยวได้ละ โอเค น้ำจิ้มของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ปลาของเราด้านล่างก็น่าจะสุกแล้วนะคะ เราจะกลับเลยนะคะ ได้แล้วค่ะ เหลืองแล้วค่ะ แอบดูนะคะ โอเคค่ะ เราทอดอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้เหลือง ปลาเราก็สุกเหลืองดีทั้งสองแถบแล้วนะคะ เราตักขึ้นเลยค่ะ โรยกระเทียมเลยนะคะ เรามาลองชิมดูนะคะว่าเนื้อปลาของเราจะหวานแค่ไหนนะคะ น้ำจิ้มของเราก็เราทำง่ายๆแบบข้นๆนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนิดนึง แซ่บมากค่ะ น้ำลายไหล อยากให้เพื่อนๆได้ทานด้วยกันเลยอะ อร่อยมากๆ ปลาสดนะคะ ปลาจากแหล่งธรรมชาติ แต่ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดปลานิล เราก็เลือกที่สดๆมานะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ อร่อยมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ